วะ
หนึ่ง
หนึ่ง พี่ร้องไห้ไม่ได้ละ
ใครอะ
จองไว้ก่อนเดี๋ยวจะเข้ามาเอา
ให้ทำไงอะมีแค่19ลูกอะ เวทปอย
โอ้โหเบส มาดูแลอาหารแมวเต็มห้อง
อ่ะอีเวนต์ ไม่เก็บนะรีวิว
ไปกวาดไปถูเลย
ลาเลยแล้วบิดเยี่ยวด้วยน่าจะเยี่ยว
หันมามองหน้า มองหน้าอีกแล้ว
มีเยี่ยวด้วยเหรอ
ไม่หรอกมันก็เยอะในกระบะมันนั่นแหละมาจ้ะกางเกงยีนเอวยืดอีกสักคลิปหนึ่งก่อนที่จะไปเคลียร์ของแพ็คของส่งแล้วนะ วันนั้นน่ะวันเสาร์ให้ป่ะที่เรารีวิวอ่ะลูกค้าหลังไมค์กันมาแย่งกระสอบรีวิวกันแบบ พี่ก่อนไหมพี่ขึ้นก่อนหรือเขาขึ้นก่อนอะไรกันไม่รู้นะงงไปหมดเลยอ่ะเปิดให้อีกนะคะ อ่ะวางเลย ยีนเอวยืดซิมบ้านะคะพี่ 2,900 บาทไม่ต้องแย่งกันมันมีเยอะ นะคะ 2,900 รับรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมอุ้ย ยีนเอวยืด เดฟกระบอกทรงบอยคะกันนะคะพี่เอวประมาณสัก30 ถึง 38 บวกลบนะคะ เอวยางสม็อกใส่ได้แบบ สบายๆนะคะอุ้ยสีสดจังเลยสีเข้มจังเลยนะคะกระสอบหนึ่งประมาณ100ตัวบวกลบนะพี่ก็ต้นทุนประมาณ 29-30 บาทนะคะจะเอาไปขายเท่าไหร่ ว่ากันไปนะคะ เนี่ยคะสีนะคะเป็นยีนนะคะ 2,900 ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะ เอาอะไรนะคุณพี่
ของพี่สิริวัลเดรส สาวอวบ เมื่อวาน ป้าดอกไม้ ใช่ป้าดอกไม้ พิเศษเหลือ3,200
อ๋อเป็นกระสอบขาวใช่ไหม
รีวิวป่ะ
ว่ากันดีไหมอ่ะกระสอบขาวกับป้าดอกไม้
ไม่คือว่ามันเป็นเหมือนแบบงานรีวิวงานหลุดจองอะไรพวกนี้พี่
แต่ก็โอเคอยู่ใช่ไหม
เก็บ
ใช่ใช่
เนี่ยคนนึกออกเอา
แก๊ปค่ะเอออยู่ตรงฝั่งนู้น
อ่านไม่ออกนะ
เกมดูดิอ่านไม่ออกนะ
แต่วิ่งอะไรดีอ่ะ ใส่อิสลามเนี่ยโหลดแล้วโหลดเนี่ยเหรอ
นี่เหรอ มันยืดเนี่ยนะ
ไม่ได้ใส่เครื่องใน
มันถูกตา
โอ้ย ไปขายของลูกค้ามาอ่ะใครจะรับรีวิวพิมพ์มาได้เลยนะคะไม่ต้องไปแย่งกับใครนะตอนนี้ดูดิพี่คืองานสวยนะพี่ดูดิ นี่ลายรีวายเหรอ โอ้งานดีอะ ไซส์ก็แบบ น่าจะมีตั้งแต่28ขึ้นไปแหละพี่28ถึง38บวกลบนะคะ เป็นเอวยางนะคะงานแบบ ค่อนข้างสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะ อุ้ยตัวนี้เก๋จังกระเป๋าเก๋มากเลย เอาไปรีดนิดนึงพี่คือแบบใครแบบตัวเล็กไซส์แบบ30 กว่าไปยัน40อะไรเงี้ยเดินเข้ามาในร้านนะพี่มีให้เขาเลือกนะอ่ะแก๊ป เนี่ยอันนี้คือเอว30เห็นไหม คือพี่ก็มีแบบตัวเลือกให้เขานะคะ ใครจะรับแจ้งมานะ ได้ทุกตัวที่เห็นนะคะหรือใครจะสั่งกระสอบใหม่ก็คือสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยร้อน มันร้องทำไมอีกหนาวะ ข้างนะ แต่เช้าแล้วเนาะ อุ้ยเนี่ยพี่มีเดฟนะคะมีบอยมีขากระบอกนะทรงสวยนะทรงไม่โบราณนะคือแบบทรงกำลังฮิตนะคะพี่ใส่แล้วแบบ ไม่รู้เลยว่าซื้อมาต้นทุนถูกนะคะนึกว่าซื้อมาแพงนะคะ เอาไปรีดนิดนึงค่ะเอาไปรีดสวยเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมไอตัวเล็กๆก็มีติดมานะ คือเอาไปแล้วก็ขายได้ทุกไซส์แล้วกันคุณพี่โอ้ยตัวนี้ขาบานเก๋มากนะคะ detail เขาน่ารักเก๋ๆอะพี่ไม่ซ้ำกันแบบละตัวนะ มีขาเดฟขาม้าขากระบอกขาบานนะคะทรงบอย นะคะมีคะกันมาเนาะ เนี่ยเดฟก็มีนะคะ ใครชอบจัดไป ใครรับลูกรีวิวส่งให้ฟรีนะคะ ลีค่ะ เนี่ยสียังดีอยู่เลยพี่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็ให้ไม่เกิน 10% นะคะรุ่นนี้ค่อนข้างสะอาดนะคะ เนี่ย งานสวยงานสวย จะเป็นลม ใครชอบจัดไปค่ะ สีดำก็มีนะคะมันเป็นยีนนะคะแบบคะสีมาเนาะสีฟอกสียีนเข้มสีดำนะคะอาจจะมีสีปนมาบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่สวยพี่สวยงานสวย กระสอบหนึ่งได้แบบ95 ถึง 100 ตัวนะคะประมาณนี้นะ คือแบบลงทุนแบบ 2,900 อ่ะพี่ได้กางเกงยีนอะขายาวนะคะเกือบ100 ตัว ต้นทุนคือประมาณ30 บาทอย่างเงี้ยพี่คุ้มมากนะคะ งานดีนะคะงานดีงานค่อนข้างสะอาดนะ เอาไปรีดนิดนึงคือดูดี นะคะรีดแล้วมีราคาเลยนะคะ โอ้ยอากาศวันนี้ โอ้โหตัวนี้ แดงแป๊ดเลย ใครจะเอานะคะแจ้งมานะ ส่งให้ได้วันนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะไปแพ็คเคลียร์ทยอยแพ็คของเคลียร์ยอดแล้วนะเดี๋ยวไม่ทันขนส่งนะคะขนส่งมารับของประมาณบ่าย 3 โมงนะคะใครโอนทันก็ส่งทันวันนี้นะคะ ชิโนริก็มา สีม่วงจ้วงซับก็มี อ่ะตัวนี้เป็นลายทหารไป รีวายเหรอ รีวาย2 ตัวอ่ะนี่นะคะ ใครจะเอานะคะแคปหน้าจอเลย 2,900 ส่งฟรีลูกนี้ได้ทุกตัวใครเข้ามาไม่ทันไปดูย้อนหลังได้นะคะพี่
พี่ยังไงพี่ต้องเข้าไปเห็นนะพี่ว่า
เดี๋ยวจะไปแพ็คของส่งแล้วใครจะโอนเงิน
รีวิวหน้าศูนย์การค้า
ใครอยากได้รอบส่งวันนี้
ใช่ใช่
รีบโอนกันได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ